หนึ่งวัน หนึ่งเหรียญ หนึ่งความมั่งคั่งนะครับ วันนี้เรามารับชมในเหรียญของ JP Morgan Coin หรือ JPM Coin นะครับ ขับเคลื่อนด้วยบล็อกเชนและระบบฟีเจอร์การชำระเงินของ JP Morgan อันนี้เป็นฟีเจอร์ตัวใหม่นะครับ ช่วยให้บริษัทเนี่ยทำการโอนเงินอัตโนมัติ ตามเงื่อนไข ตั้งโปรแกรมไว้ล่วงหน้า ช่วยพวกเขานะครับ สามารถย้ายเงินทุนได้อย่างราบรื่น เพื่อครอบคลุมภาระผูกพันทางการเงิน เช่นการชำระ ล่าช้าและการเรียกหลักประกันนะครับ เมื่อเราพูดถึงสกุลเงินดิจิตอลเราก็ฝากโทเค็นนะครับ และนั่นก็เป็นความสามารถในการตั้งโปรแกรมการชำระเงินมาโดยตลอดนะครับ อย่างนาวีนมาลีล่านะครับ เป็นหัวหน้าฝ่ายของ Coin System นะครับ แล้วก็เป็นแผนกบล็อกเชนของ JP Morgan Oxy นะครับ ตัวนี้ เขาก็กล่าวในบูมเบิร์กนะครับ ว่าบริษัทต่างๆเนี่ยสามารถจะตั้งค่าในการชำระเงินนะครับ มีโปรแกรมต่างๆ เพื่อหารายได้ในการฝากเงินและสภาพแวดล้อมเกี่ยวกับดอกเบี้ยในปัจจุบัน เมลเมเลล่านะครับ ก็อธิบายว่าอัตราเนี่ยใกล้ศูนย์นะครับ ฉะนั้นเหรียญ ไอเนี่ยจะถูกรบกวนได้น้อยลงนะครับ และอัตราก็อยู่ที่ประมาณ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเพิ่มขึ้น และความสามารถทั้งหมดก็จะเริ่มมีความสนใจมากขึ้นนะครับ ฉะนั้น JP Morgan เขาก็เตรียมละเรื่องของเหรียญของตัวเองนะครับ ก็น่าจะใช้ ตอนแรกเนี่ยน่าจะใช้ภายในเครือข่ายของธนาคารของตัวเอง ซึ่งรูปแบบนี้คล้ายๆกับ Citi Coin นะครับ ของ Citibank อ่ะ แล้วก็ตัวของ เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับ แต่น่าจะเป็นการใช้เฉพาะในองค์กรของ ของ JP Morgan เท่านั้นนะครับ หรือในเครือข่ายของเขาที่ ที่คนจะสามารถเข้าถึงเหรียญต่างๆนี้ได้นะครับ ก็ติดตามกันต่อไปนะ ว่าจะออกมาเป็นยังไงนะครับ ซึ่ง เจ พี JPM Coin นะครับ ก็จะใช้ในส่วนของนักลงทุนสถาบันเท่านั้นนะครับ ก็มี BlackRock ตอนนี้เข้ามา back up แล้วนะครับ ก็จะทำการทดสอบในการโอนเงิน และเทคโนโลยีใหม่ตัวนี้ก็จะใช้โดย อ่า Siemens เอ จี นะครับ ซึ่งเป็นบริษัทข้ามชาตินะครับของเยอรมัน ในสัปดาห์นี้ก็กำหนดค่าบัญชีให้โอนเงินโดยอัตโนมัติ เพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลนเงินที่เกิดขึ้นนะครับ และถ้าหากนึกถึงบัญชีธนาคารปัจจุบันนะครับ ที่สถาบันทางการเงินใดๆมอบให้คุณเนี่ย คุณก็จะได้ทำอะไรได้มากขึ้นนะครับ ในแง่ของ การกำหนดค่าและกฎเกณฑ์นะครับ เมล่าก็กล่าวว่าความเชื่อมั่นนี้เป็น เป็นตัวอย่างแรกนะครับของการสร้างบริษัททางการเงินแบบดั้งเดิม จากนั้นการชำระเงินแบบดั้งเดิมก็จะตั้งโปรแกรมได้ในปริมาณมาก โดยใช้เงินของธนาคารพาณิชย์ที่มีอยู่นะครับ จากนั้นข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้ แล้วก็ฝากทุกท่านที่จะติดตามด้วยกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีช่องทางที่สำคัญคือมีกลุ่มนะครับ ชื่อ Mission New Moon VIP เราจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยง และสำหรับวันนี้เราก็ฝากนะครับว่า หนึ่งวัน หนึ่งเหรียญ และก็หนึ่งความมั่งคั่งที่จะเพิ่มความมั่งคั่งให้กับสำหรับคุณ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดี
Bitget เว็บ สาม เปลี่ยนจาก MegaSwap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดานใต้